สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพัง ระสังเย ปิวิงสุ นราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสติ นายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเต มุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเย เมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปฏิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุ ภาสุง วามโสตเก เกสโตปฏิทิปฏิภาคัสมิง สุริโยวะปภังกโร นิสันโนสิริสัมมันโป สัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทาสิสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิ มาโรจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัจจะ อิเมชาตา นะลาเตติลกามะมะ เสสา สีติมหาเถราวิชิตาชินะสาสกา เอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตาสีเส ชลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเคสุ สันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตกัง ทัชชัคคังปัจฉโต อาสิวาเม อังคุลิมาลกัง คันธโมระปริตตัญจะ อาตานาติยะสุตกัง อากาเสชะทะนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานา นาวระ สังยุตตา สัปตปาการะ ลังกตา วาตปิตตาทะสัญชาตาพาหิรัชชตุปัทวา อเสสาวินายัง ยันตุอนันทะอนันตชินะ เตชะสา วะสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญช ระมัช ชัมหิ วิหรันตังมหิตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิ ชินะปัญชเรติ สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตัง ครีเมขลังอุทิตะโครสะ เนนะมารัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกะมะ พิยุชชิตะสัพพรัตติง โครัมปนา ละวะกะมัคคะ มะ ทัตถะยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคะชะวรัง อติมัตตะภูตัง ทาว ขิ จักกะ มะสนีวะ สุทารุนันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุกิตตะ คะ คะมะ หิ หัตถสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุ ลิมาละวันตัง อิทธิภิสังคะตะมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สกตวานะ กัตถมุทะรังอิวะสัพ อิวะคับนิพินียาคัพพินียา กิจจายะ ทุกถ วะจนัง ชนะกา ยะมัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติ สัจจะ กะวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตะมะนังอติคันทภูตัง ปัญญาปทีปชะลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันท ภุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะ เถระภุชเคนะทะมะปะยันโต อิทธูปะเทเทสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิ ทิภุชะเคนะ สุทัฏฐะหัตถัง พรัหมังสุวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิชินาชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอัฏฐคาถาโย วาจโน ทินะทิเนสรเตมตันที หิตวานะ เนกะวิวิธานิสุปัฏฐวานิโมกขัง สุขังอ ธิคเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโก นาโถ หิตายะสัพพะปานินัง ปุเรตวา ปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะโหตุเต ชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสัก กะยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโห โหหิ ชย ชยสุ ชยมังคะเล อป ราชิตะบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเก ภัพพพุทธานัง อัคคัปปโตปโมคติ สุนักขตังสุมังคลังสุป ภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขิณาปทักขิณานิกัต ตวานะ พลันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสถานสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสถานสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสถานสุทธิภวันตุเต สิบสี่ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติ วิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมะทาเนนะ ภะวันเตปูชิตา โสตถิงกะโรนเตถะวิหาระมัทะเล เถราจะมัชฌา นะวะกาจะภิกขะโว การามิกา สารามิกาทานะปตีอุปาสกา คามาจะเทสานิคะมาจะอิสรา อัปสัปปานะภูตาสุขิตา ภะวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะ อัณฑะสัมภะวา สังเสทะชาตา อะถะโวปะปาติกา นิยยานิกังธัมมะวะรัง ปะฏิจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะ กะโรนตุสังขยัง ธาตุจิรัง สตังธัมโม ธัมมัทธะราจะปุคคะลา สังโฆโหตุ สมัคโควะ อัตถายะ จะหิตายะจะ อัมเหรักขะตุ ธัมสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยยามะ ธัมเมอริยัปปะเวทิเต ปะสันนาโหตุสัพเพปิ ปาณิโนพุทธสาสเน ธัมมาทารังปะเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุง ปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานัง สมิทธัง เนตุเมทนิง เมตาปิตาจะอัตตะระชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะ ราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบห้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจะนิทุกขา ภยปตาจะนิพยา โสกปตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตา จะอัมเหหิ สัมภะตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวา นุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุ สัทธายะสีลัง รักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธาภะละปตา ปัจเจกานัจจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สิบหก สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสุทธิหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสุทธิหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสุทธิหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ นาง กองมีชัยสิงห์ ผู้เป็นมารดา ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ